สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้นะครับครูจะมาสอนในหน่วยที่6นะครับพระราชบัญญัติ ลิขสิทธิ์นะครับผม จะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามเลยนะครับในหน่วยที่6นะครับ ความหมายทั่วไปเกี่ยวกับศัพท์ที่ใช้ในพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับผม โอเค มาเลย 1. ลิขสิทธิ์คืออะไรนะครับลิขสิทธิ์หมายถึงสิทธิแต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ริเริ่มโดยการใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถและความวิริยะอุตสาหะของตนเอง ในการสร้างสรรค์โดย ไม่ลอกเลียนแบบงานของผู้อื่นโดยงานที่สร้างสรรค์ตั้ง ก็เป็นงานตามประเภทที่กฎหมายลิขสิทธิ์ ให้คุ้มครองนะครับให้คุ้มครอง โอ้แสง ช่วยอันนี้ แสงมา คุ้มครอง ไม่เป็นไรแสง สิทธิหมายถึงสิทธิแต่เพียงผู้เดียวที่กระทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ ได้ริเริ่มโดยการใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถและความวิริยะอุตสาหะของตนเองในการสร้างสรรค์โดยไม่ลอกเลียนแบบงานของผู้อื่นโดยงานที่สร้างสรรค์ต้องเป็นงาน ตามประเภทกฎหมายลิขสิทธิ์ให้ คุ้มครองโดยผู้สร้างสรรค์จะ ได้ รับความคุ้มครองทันที ที่สร้างสรรค์โดยไม่ต้องจดทะเบียนนะครับผม ต่อมานะครับ ต่อมาไม่เป็นไรนะหน้าครูดำไม่เป็นไร โอเค การแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ต่อ กรมทรัพย์สินทางปัญญามิได้เป็นการรับรองสิทธิ์ ของเจ้าของลิขสิทธิ์แต่ อย่างใดนะครับแต่อย่างใดแต่เป็นเพียงการแจ้งต่อด้วยงาน ราชการว่าตนเองเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในผลงานนะครับในผลงาน ลิขสิทธิ์ที่แจ้งไว้เท่านั้นโดยผู้แจ้ง ต้องรับรองตนเองว่าเป็นเจ้าของผลงานที่นำมาแจ้งข้อมูล ลิขสิทธิ์ และหนังสือรับรองที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาออกให้นะครับก็ ไม่ได้รับรองว่าผู้แจ้งเป็นเจ้าของงานลิขสิทธิ์แต่อย่างใด หากมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้แจ้งจำเป็นต้องพิสูจน์ความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั้น ต่อมานะครับต่อมา 2ประเภทของงานที่มีลิขสิทธิ์นะครับประเภทของงานที่มีลิขสิทธิ์ก็คือกฎหมายลิขสิทธิ์ ในให้ความคุ้มครองแก่งานสร้างสรรค์9ประเภทตามที่กฎหมายกำหนดได้แก่ 1งานวรรณกรรมเช่นหนังสือ จุลศาสตร์ สิ่งเขียนสิ่งพิมพ์คำปราศัย โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ 2. งานนาฏกรรม เช่นงานที่เกี่ยวกับการรำการเต้นการทำท่าหรือการแสดงประกอบ เป็นเรื่องราว รวมถึงการแสดงโดยวิธีใบ้ด้วยนะครับผมวิธีใบ้ โอเค 3นะครับ งานศิลปกรรมนะครับ เช่น งานจิตรกรรม งาน ประติมากรรมภาพพิมพ์ งาน สถาปัตยกรรมภาพถ่าย ภาพประกอบหรืองานสร้างสรรค์รูปนะครับสร้างสรรค์รูปทรงสามมิติเกี่ยวกับ ภูมิประเทศนะครับเกี่ยวกับภูมิประเทศหรือ วิทยาศาสตร์งานศิลปะ ประยุกต์ซึ่งรวมถึงภาพถ่ายและแผนผังของงานดังกล่าวด้วยนะครับ ต่อมานะครับต่อมา นี่เลย 4งานดนตรี ดนตรีกรรมเช่นคำร้องทำนองการ เรียบเรียงเสียงประสานรวมถึงโน้ตเพลงที่แยกและเรียบเรียงเสียงประสานแล้วนะครับแยกนะครับและ แยกเรียบเรียงเสียงประสานแล้วนะครับผม 5นะครับงาน สิ่งบันทึกเสียง งานสิ่งบันทึกเสียงเช่นเทปเพลง แผ่น Compacting Disc CD ที่บันทึกข้อมูลเสียงทั้งนี้ไม่รวมถึงเสียงประกอบภาพยนตร์และเสียงประกอบโสต ทัศน วัสดุอย่างอื่นนะครับ 6งานโสตทัศนวัสดุเช่นวิดีโอเทป VCD DVD แผ่น เลเซอร์ดิส ที่ บันทึกข้อมูลประกอบด้วย ลำดับข้อ ของภาพหรือภาพและเสียง อันสามารถที่จะนำมาเล่นซ้ำได้อีกนะครับเช่น งานภาพยนตร์เช่นภาพยนตร์ รวมทั้งสิ้นประกอบของภาพยนตร์นั้นเอง นั่นด้วยนะครับถ้ามีนะครับถ้ามี 8 งาน แพร่เสียงแพร่ภาพ เช่นการกระจายเสียงวิทยุ การแพร่เสียงการหรือภาพทางโทรทัศน์นะครับ 9 งาน อื่น ใดในแผนวรรณคดีนะครับ แผน แผนกวรรณคดีแผนกวิทยาศาสตร์ หรือแผนกศิลปะนะครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อมานะครับ 3 ผลงานที่ ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับผลงานที่ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นะ 3.1 นะครับข่าวประจำวันและข้อเท็จจริงต่างๆที่มีลักษณะเป็นเพียงข่าวสารและเช่นวันเวลาสถานที่ชื่อบุคคลจำนวนคนปริมาณเป็นต้นนะปริมาณเป็นต้นทั้งนี้หากมีการนำข้อมูลดังกล่าวมาเรียบเรียงจนมีลักษณะเป็นงานวรรณกรรม อาทิการวิเคราะห์ข่าวบทความ การวิเคราะห์ข่าวบทความ ผลงานทั้งนั้นนะครับอาจจะ ได้รับความคุ้มครองในลักษณะของงานวรรณกรรม 3นะครับ 3.2 รัฐธรรมนูญ และกฎหมายนะครับรัฐธรรมนูญและกฎหมายก็จะเป็น 3.3 ระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่งคำชี้แจงและหนังสือโต้ตอบของกระทรวง หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐหรือของท้องถิ่นนะครับ 3.4 คำพิพากษาคำสั่งคำวินิจฉัยและรายงานของทางราชการ 3.5 นะครับ 3.5 คำแปลและการ รวบรวมสิ่งต่างๆตามข้อ 3.1 ถึง 3.4 ซึ่งกระทรวงนะครับ ทบวงกรม หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ หรือ ของท้องถิ่นจัดทำขึ้นนะครับของท้องถิ่นจัดทำขึ้นนะ 3.6 นะครับ ความคิดขั้นตอน กรรมวิธีระบบ วิธีเช่นวิธีใช้หรือทำงานแนวความคิดหลักการการค้นพบหรือ ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับผม ต่อมานะครับ ต่อมา โอเค 4 การแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์นะครับการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์นะ เอกสารที่ใช้ประกอบการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์มีดังนี้ 1. สำเนาบัตรประชาชนพร้อมรองรับสำเนาถูกต้องนะครับกรณีเป็นบุคคลธรรมดากรณีเป็นบุคคลธรรมดา 2. สำเนาหนังสือรับรองนิติบุคคลที่นายทะเบียนออกให้ ไม่เกิน 6 เดือน ของเจ้าของลิขสิทธิ์กรณีเป็นนิติบุคคล 3. ผลงานหรือภาพถ่ายงานลิขสิทธิ์จำนวน 1 ชุด 4. หนังสือมอบอำนาจติดอากรสแตมป์30 บาทนะครับพร้อมสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ รับรองสำเนาถูกต้องด้วยครับอย่าลืมรับรองสำเนาถูกต้องต้องเขียนนะครับ 5. หน่วยงานหรือองค์กรของรัฐนะครับของรัฐบาลใช้สำเนาหนังสือแต่งตั้งผู้บริหารหน่วยงานหรือองค์กรรวมทั้งสำเนาบัตรประชาชนของผู้อื่นนะครับของผู้อื่น ของผู้พูดผิดนะเอาใหม่นะครับ 5นะครับหน่วยงานขององค์กรของรัฐบาลเช่นใช้สำเนาหนังสือแต่งตั้งผู้บริหารหน่วยงานหรือองค์กรรวมทั้ง สำเนาบัตรประชาชนของผู้ยื่น ขอผู้ยื่นคำขอพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น หลักฐานการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับ หลักฐานนะครับลำดับหลักฐาน แบบฟอร์ม ใบแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ซึ่ง ศูนย์ ทรัพย์สินทางปัญญา ได้เน้น สีเหลืองนะครับได้แก่ ชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์ชื่อผู้สร้างสรรค์ทุกท่าน ชื่อผลงานผู้สร้างสรรค์ทุกท่านนะไม่ว่าจะ เพื่อนๆเราที่ช่วยกันสร้างนะอย่าลืมชื่อเขานะ ประเภทของงานผลงานที่ ยื่นประกอบคำขอโดย ถ้าข้อมูลมีจำนวนเกิน 20 แผ่นให้ส่ง เป็น CD แทนตัวเอกสารนะครับเกิน 20 แผ่นให้ ส่ง CD เป็นแทนเอกสารนะ ลักษณะการสร้างสรรค์ ปีที่สร้างสรรค์ แบบแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานโดยย่อเป็นการสรุปข้อมูลที่ยื่นจดแจ้งนะครับผมที่ยื่นจดแจ้ง 2ลำดับที่ 2 ผลงานที่ ยื่นประกอบนะครับผลงานที่ยื่นประกอบโดยถ้าข้อมูล มีจำนวนเกิน 20 แผ่น ให้ส่งเป็น CD แทน ตัวเอกสาร 3 หนังสือรับรอง เป็น เจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่ง ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาได้เน้น สีเหลืองส่วนที่ต้องแก้ไขได้แก่ ชื่อผู้ประดิษฐ์ทุกท่านนะครับชื่อผู้ประดิษฐ์ทุกท่าน หน่วยงาน ต้นสังกัด ชื่อที่แสดง ถึงการ สิ่งประดิษฐ์นะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ ลำดับรายละเอียดนะครับ ตรวจทาน แก้ไขแบบฟอร์ม ใบแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ข้อที่ 1 ผลงานที่ยื่น ประกอบคำขอ ข้อที่ 2 นะครับและหนังสือรับรองความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ 3 รับรอเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับก็จะเป็น ให้ท่านส่งไฟล์ กลับมายัง อีเมลศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา และบ่มเพาะวิสาหกิจนะครับผม เพื่อ ที่จะ ให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบ ทำความเข้าใจและ แก้ไข กลับไป ให้ท่านอ่านหนังเนื้อหา อีกครั้งว่ายังมีเนื้อหาที่ตรงกับ ความประสงค์ของ ผู้สร้างสรรค์หรือไม่นะครับ 3นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือให้ท่าน ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานส่งไฟล์ที่แก้ไขกลับมายังอีเมลศูนย์อีกครั้งนะครับ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อหลักฐานครบนะครับ เมื่อหลักฐานครบ รายละเอียดการประดิษฐ์ของถูกต้องเจ้าหน้าที่ ประจำศูนย์ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์จะนำหลักฐานนะครับ จะนำหลักฐาน ทั้งหมดนะครับไปยื่น จดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ ที่ กรมทรัพย์สินทางปัญญาและเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ จะนำหลักฐาน การยื่นนะครับที่ได้ เลขที่ คำขอลิขสิทธิ์แล้วส่งคืนเจ้าของผลงานทั้งนั้นทั้งในรูปของเอกสารนะครับรูปของเอกสาร และไฟล์นะฮะและไฟล์ เพื่อเก็บเป็นหลักฐานรวมกันกับศูนย์ ทรัพย์สินทางปัญญาต่อไปนะครับ แบบฟอร์มในการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์นะครับแบบฟอร์มในการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์นะครับก็จะเป็น 0.01 ตัวอย่างนะครับตัวอย่างการกรอกแบบฟอร์มใบแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ แบบฟอร์มร001คำขอลิขสิทธิ์ คำขอแก้ เปลี่ยนแปลงข้อมูลลิขสิทธิ์คำขอให้เพิกถอนข้อมูลลิขสิทธิ์คำขอออกใบแทน หนังสือรับรองการแจ้ง ข้อมูลนะครับ ข้อมูลลิขสิทธิ์ แล้วก็ คำขอตรวจค้นข้อมูลลิขสิทธิ์คำขอ ออกหนังสือรับรองการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์เดิมนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนครูก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้นะครับก็ให้นักเรียนนะครับ ศึกษานะครับตามนี้เลยครับสวัสดีครับ